เวลาคุณซื้อสินค้าคุณซื้อเพราะน้ำหนักเหรอเนี่ยผมซื้อโทรศัพท์อันนี้เพราะว่าน้ำหนักมันประมาณ2กรัมคุณซื้อเพราะน้ำหนักปะไม่ใช่คุณซื้อเพราะคุณประโยชน์ก่อนที่คุณจะขายเนี่ยคุณจะต้องเอาชาร์ตนี้มาทาบก่อนเขาเรียกว่าหลักการความต้องการของลูกค้าครับมนุษย์เนี่ยมีความต้องการอยู่5อย่างครับ1งาน2เงิน3สุขภาพ4ความสัมพันธ์5การยอมรับสมมุติว่าเป็นยาสีฟันเดนทิสเต้แล้วกันคุณสมบัติของเดนทิสเต้มีอะไรบ้างมีส่วนผสมของฟลูออไรด์คำถามคือคนซื้อเพราะฟลูออไรด์หรือเปล่ามีสารสกัดจากว่านหางจระเข้บำรุงเหงือกคนซื้อเพราะว่านหางจระเข้หรือเปล่าหลอดบีบได้นุ่มมือคนซื้อเพราะว่าหลอดปะเวลาคุณจะขายสินค้าเนี่ยคุณจะต้องเอาคุณประโยชน์ของสินค้านั้นมาทาบกับ5อย่างนี้ว่าไอ้คุณประโยชน์ของสินค้านั้นมันช่วยให้ลูกค้างานดีขึ้นยังไงเงินดีขึ้นยังไงสุขภาพดีขึ้นยังไงความสัมพันธ์ดีขึ้นยังไงการยอมรับดีขึ้นยังไงยกตัวอย่างงานถ้าคุณมีกลิ่นปากที่สดชื่นเวลาคุณทำงานใครๆก็อยากจะร่วมงานกับคุณด้วยไงเงินล่ะเมื่อฟันคุณแข็งแรงคุณไม่มีโรคในช่องปากคุณก็จะไม่ป่วยคุณลองคิดดูเวลาคุณป่วยอ่ะเวลาคุณปวดฟันอ่ะคุณทำอะไรไม่ได้นะคุณทำงานไม่ได้เลยนะคิดอะไรไม่ออกเลยนะดังนั้นถ้าคุณใช้ยาสีฟันนี้มันจะทำให้คุณสามารถหาเงินได้มากขึ้นคุณเห็นยังไม่ใช่คุณสมบัตินะแต่เป็นคุณประโยชน์ที่ทาบด้วยความต้องการของลูกค้าสุขภาพล่ะลดอาการเสียวฟันทำให้ฟันไม่ผุความสัมพันธ์ล่ะตื่นมาคุยกับแฟนได้ตื่นมาปุ๊บไม่ต้องไปแปรงฟันจูบกับแฟนได้เลยคุณเห็นโฆษณาเดนทิสเต้ปะที่เขาตื่นมาแล้วเขาพูดกับแฟนเลยคุณเห็นไหมว่าเขาไม่ได้ขายคุณสมบัติของเดนทิสเต้เขาไม่ได้ขายคุณประโยชน์อะไรก็ไม่รู้แต่เขาเอาคุณประโยชน์ด้านความสัมพันธ์มาขายได้รับการยอมรับล่ะการที่คุณใช้ของแพงมันบ่งบอกถึงรสนิยมไงการใช้เดนทิสเต้แสดงว่าคุณเนี่ยมั่นคงคุณมีการงานที่ดีคุณหาเงินได้เยอะก็ยาสีฟันหลอดละ100 200อ่ะแพงนะทำไมเขาถึงต้องใช้ลิซ่าล่ะมาเป็นพรีเซนเตอร์เพราะจะทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยใช้แล้วมันได้รับการยอมรับคุณสมบัติของกระเป๋าหลุยส์วิกตองคืออะไรทำจาก canvas ทนดีไซน์สวยคุณสมบัติแค่นี้มันจะสามารถขายกระเป๋าได้แบบหลัก 7-8 หมื่นหลักแสนไหมรู้ไหมอะไรที่หลุยส์วิตตองให้ในสิ่งที่สินค้าอื่นที่เป็นกระเป๋าเหมือนกันให้ไม่ได้ข้างบนสุดเลยครับการยอมรับทำให้คนอื่นยอมรับเราได้สถานะทางสังคมครับยิ่งคุณสามารถทำให้สินค้าของคุณให้คุณประโยชน์ของลูกค้าได้สูงเท่าไหร่ในชาร์ตนี้นะของยิ่งขายแพงครับถ้าให้คุณประโยชน์ในด้านงานโอเคขายได้แต่ถูกสุดก็งานดีอ่ะมีงานทำแต่ถ้าทำไม่ได้เงินเยอะล่ะเฮ้ย เริ่มแพงแล้วนะแล้วถ้าทำให้สุขภาพล่ะเฮ้ยสุขภาพเนี่ยเริ่มแพงนะของเพื่อสุขภาพเนี่ยยิ่งแพงเลยนะแล้วถ้าเป็นความสัมพันธ์ล่ะเล่นถึงความสัมพันธ์นี่ยิ่งแพงเลยนะทำให้ผู้หญิงชอบทำให้ผู้ชายรักทำให้แฟนชอบทำให้สามีหลงยิ่งแพงแล้วยิ่งให้ได้รับการยอมรับโอ้โหมหาแพงทำไมเดนทิสเต้ถึงขายยาสีฟันได้แพงขนาดนั้นเพราะเขาเล่นข้างบนสุดไงเขาเล่นทั้งสุขภาพความสัมพันธ์และการยอมรับเลยเขาเล่น5อย่างนี้เลยดังนั้นเวลาคุณขายอย่างเช่นกาแฟเพื่อสุขภาพเนี่ยสุขภาพอะไรคุณต้องดูก่อนว่าลูกค้าคุณเป็นใครกาแฟเพื่อสุขภาพสุขภาพสุขภาพแล้วไงอ่ะคุณต้องตอบแล้วไงให้ได้สมมติคุณขายคนอายุสัก40 50ที่นกเขาเริ่มไม่ขันแล้วกินกาแฟนี้แล้วทำการบ้านได้ทุกวันแฟนจะชอบแฟนจะหลงมันจะเริ่มเป็นในด้านของความสัมพันธ์และกาแฟที่กินแล้วลดการปวดเข่าปวดเข่าแล้วไงความสัมพันธ์ได้เป้าสมมติคุณขายคนสูงอายุเนี่ยคุณไม่ปวดเข่าคุณก็ได้ไปเที่ยวกับลูกกับหลานคุณไงลูกไม่ปกตินี่ลูกหลานอยากพาคนแก่ไปเที่ยวมากแต่คนแก่ไม่อยากไปไปไม่ได้เพราะเจ็บหัวเข่าถ้าสมมติกินกาแฟตัวนี้คุณจะได้ไปเที่ยวกับหลานคุณไง ดังนั้นเวลาขายของอย่าขายคุณสมบัติและอย่าขายคุณประโยชน์มั่วๆให้ขายคุณประโยชน์ที่ทาบกับความต้องการของลูกค้าดังนั้นให้คุณหาคุณประโยชน์ของ5อย่างนี้ก่อนแล้วคุณเลือกมาว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณลูกค้าของคุณเนี่ยมันเป็นคุณประโยชน์ด้านไหนแล้วคุณค่อยเอาสิ่งนั้นไปขายโอเคไหมเก็ตไหม